เป็นประจำทุกวันศุกร์ฮะเราจะมีนัดกับใครครับน้องหมิวฮะ
ค่ะ น้องเฮสแมนสิคะพี่แบงค์
น้องเฮสแมนฮะก็จะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วเวลาน้องเฮสแมนมาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเนี่ยก็จะมายืนข้างน้องหมิวตลอดเลยไม่เคยยืนข้างผู้ชายเลย
ค่ะ นี่ไง น้องอยากอยู่ใกล้คนสวยหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าวันนี้น้องเฮสแมนฮะจะพาคุณผู้ชมฮะไปกินพิซซ่านะฮะ
<laughs> ค่ะ
เป็นพิซซ่าเตาฟืนนะฮะอร่อยด้วยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ
อืม
นี่นะฮะพาคุณผู้ชมมาไปร้านพิซซ่าเตาฟืนครับบ้านไร่ริมนาตั้งอยู่ที่บ้านจระเข้หินหมู่ 3 อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับเขาบอกแบบนี้ครับว่าเป็นร้านพิซซ่าเตาฟืนนะที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในพื้นที่มีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนจนแน่นร้านนะครับใครได้ลองทานก็ติดอกติดใจในความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์จากสูตรพิเศษที่ลองผิดลองถูกจนได้รสชาติที่ลงตัวฮะมีกลิ่นหอมไม้ฟืนยูคาลิปตัสนะครับจากเดิมที่เปิดขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะพอลูกค้าบอกโอ้ยทำไมเปิดแค่2วันวันอื่นก็อยากกินอยากทานเหมือนกันนะฮะก็เลยนะทนไม่ไหวฮะตอนนี้เปิดให้บริการทุกวันเลยฮะตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับเจ้าของร้านครับบอกแบบนี้ครับเดิมทีเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งฮะมานานกว่า30 ปีนะฮะก็คือคุณวชิราวุธคล้ายกิ่งนะครับเงินเดือนสุดท้ายฮะก่อนออกงานหลักแสนบาทน้องหมิวโอ้โหแต่เริ่ม
โอ้โห กล้าทิ้งเงินเดือนหลักแสน
ทิ้งหลักแสนฮะเพราะบอกแบบนี้รู้สึกหมดความท้าทายจากงานที่ทำก็เลยตัดสินใจลาออกฮะมาทำกิจการของตัวเองเริ่มจากซื้อที่ปลูกบ้านทำไร่นาสวนผสมนะครับ
ค่ะ อืม
พอเห็นบรรยากาศมันดูดีมันร่มรื่นในสวนฮะน่าจะทำร้านอาหารเล็กๆนะฮะประกอบกับลูกชายฮะเป็นเชฟอยู่แล้วน้องเหมียวอยู่ร้านอาหารในตัวเมือง
อืม ค่ะ
ก็เลยปรึกษาลูกเนี่ยก็เลยทำนี่แล้วกันพิซซ่าเตาฟืนฮะสูตรอิตาลีลองทำลองผิดลองถูกจนกระทั่งประสบความสำเร็จและก็ขายดีนะครับราคาขายฮะไม่แพงฮะถาดแบบนี้น้องหมิว179 บาทเท่านั้นนะฮะสักถาดไหมฮะ
อุ๊ยถูกมาก ก็ดีนะไปด้วยกันนะคะ
ก็ดีนะฮะไปสั่งเลยฮะไปที่ร้านพิซซ่าเตาฟืนครับบ้านไร่ริมนาครับที่จังหวัดนครราชสีมาเปิดทุกวันเที่ยงถึง5
พี่แบงค์เลี้ยง
โมงเย็นโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนครับว่าแป้งหมดยังฮะที่เบอร์ 0815930997 นะฮะ
โทรไปก่อนนะคะ เผื่อแป้งหมดอดกินนะคะ
ค รับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ